ได้เวลายกทัพทีมงานน้องฟิล์มออกตะลุยความมันกันแล้วครับ วันนี้ ถมดินที่ของเถ้าแก่เยาครับ บ้านโคกเจริญครับ ที่เท บ่อดินก็นาตี๋เล็กที่เดิมครับบ้านยางน้ำอ้อมตำบลยะวึกอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ อากาศครึ้มๆครับ วันนี้อากาศดี โกเบ เอส เค หนึ่งสามห้าครับ ขึ้นเทรลเลอร์ เตรียมตัวย้ายเข้าบ่อดินแล้วครับ เป็นการขุดลอกหน้าดินนะครับที่นาของผมเนี่ยแหละ ซึ่งเมื่อก่อนนี้ไปขุดเอาไว้แล้วก็ดินยังเหลืออยู่ ก่อนจะถึงฤดูการทำไร่ทำนาครับ ฝนยังไม่ลง เดี๋ยวอีกสักหน่อยหลังสงกรานต์นี้ก็จะเริ่มทำไร่ทำนากันแล้ว อ๋อไปเอาดินมาเทนะครับ ที่ถมนี่ด้านหลังครับเนี่ยตรงเสาไฟฟ้าที่ ระหว่างเสาไฟฟ้าสองต้นหรือว่าเนี่ยครับตามแนว ข้างทางรถ หกล้อจอดอยู่สองคันนั่นนะครับ ที่เท กะไว้ประมาณสองร้อยเที่ยวเป็นอย่างต่ำ ระยะทางครับ ประมาณสามกิโลครับ ไปแล้ว หกล้อตามไปครับ หกล้อก็มีกันทั้งหมดเจ็ดคันครับแต่ดูวันนี้จะมาวิ่งทั้งหมด เจ็ดคันหรือเปล่า ที่แน่ๆล่ะสองคันวิ่งตามไปแล้ว คันที่สามครับอยู่ด้านล่าง คันที่สี่ยอดอัศวิน ส่วนคันที่ห้าเนี่ย ไปเกณฑ์ทหารครับไปลุ้นใบดำใบแดงอยู่หนุ่มฟิล์ม หนุ่มหนุ่มบีมนะครับ ก็ อยู่ตรงนี้แหละสี่คันแน่นอน อยู่ในบ้านอีกสองนะครับ ก็น่าจะวิ่งอยู่ประมาณหกคัน คนขับแมคโครตามไปครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะตามไป สั้นๆครับผมสวัสดีครับ